ใจเย็นๆเขาจะเลี้ยวขึ้นนะนี่
เฮ้ย เฮ้ยมันจะขึ้นพวงมาลัยมาทันเลย เฮ้ย
ให้เดินเดินทางเย็บทาง
เออ ทดลองระบบครับพี่น้องกำลังไล่สายสายสายน้ำมันใหม่ แม่งฝนก็ตกวันนี้ ไปละบัดนี้ ระบบสั้นไม่ต้องห่วงครับ ผู้ใดขึ้นครับคันนี้ต้องใส่กระจับไว้พร้อมเด้อพี่น้องบ่สั่นใส่เลื่อนแท้ เรื่องระบบ เรื่องระบบสั้นไม่ต้องห่วงครับ ถ้าสิขับคันนี้ต้องใส่กระจับนะครับพี่น้องเพื่อความปลอดภัย <laughs> เพราะว่าเสียงเครื่องนี่นิ่มแห้งครับแห้งรถคันมันยังไงเนาะ เอออุ้ย <laughs> มันบ่เป็นขั้นหน่อยปานใดเด้พี่น้อง ระบบสั่นใส่ได้ครับมีสองระบบนะครับสั่นเบาสั่นหนักสั่นหยาบสั่นละเอียดว่าซ่านเฮ็ดดี แต่ว่าพวงมาลัยนี่หมุนบางอย่างหลายรอบมาเทื่อสิหมุนนี่ มันสิขึ้นพวงมาลัยทันบ่นี่ เตากระต่ายใช้ได้ นี่กำลังต่อสายน้ำมันใส่เมื่อกี้ครับ อย่าลืมนะครับใครมาสมัครขับคันนี้ต้องมีกระจับติดตัวมาด้วยนะ บ่สั่นใส่เลื่อนเบิดได้พี่น้อง พวงมาลัยนี่หมุนหลายรอบแม่งวะนี่บ่ได้ใส่พวงมาลัยหัวยาวหัวประดับใหญ่ๆไหม <laughs> บาเราไปอยู่ครับบาเราไป หาเราเบิ่งงานทางไหนดอกอู้ อู้ เฮ้ยโอ้ เรียบร้อยครับใช้งานได้แล้วออกงานเลย